แวกวัดวังคำ หมู่ที่ 7 บ้านนาวี ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ร่วมกันจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมค่ะ เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปเที่ยวชมโบสถ์หรือสิม ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างแห่งเดียวของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วัดวังคำบ้านนาวี หมู่ 7 ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์กลับมาเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งแล้วค่ะ หลังจากที่ต้องงดรับนักท่องเที่ยวในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยชาวบ้านถือโอกาสในช่วงที่รอเกี่ยวข้าว มาจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม ตามโครงการหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีของดีบ้านฉัน ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาวง เพื่อเชิญชวนประชาชนให้เข้าไปเที่ยว และสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีของชาวภูไทย ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอเขาวงค่ะ สำหรับจุดเด่นของวัดวังคำก็คือโบสถ์หรือสิมที่ก่อสร้างตามลักษณะสถาปัตยกรรมล้านช้างแห่งเดียวในจังหวัดกาฬสินธุ์รวมทั้งมีเฮือนภูไทยโบราณให้ได้ชมอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกที่ชาวบ้านผลิตเอง ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอพื้นบ้านและเครื่องจักสานค่ะ
เชิญชวนนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวมาดูวัดวังคำนะครับ ก็พวกเราชาวบ้าน นาวีแล้วก็วัดวังคำก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็เพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวผู้ไทยของอำเภอเขาวงและของบ้านนาวีนะครับ แล้วก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรต่างๆ ที่พี่น้องชาวผู้ไทยบ้านนาวีของเราได้ผลิต เพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ถือกลับบ้านเพื่อเป็นที่ระลึกในการที่เข้ามาเยี่ยมชมวัดบางคำของเราครับ
สำหรับข้อปฏิบัติในการเข้าไปชมวัดวังคำ ถ้าหากเป็นสตรีต้องนุ่งผ้าสิ้นเท่านั้นค่ะ ส่วนบุรุษก็ต้องสวมสรงหรือไม่ก็กางเกงขายาว และต้องให้ความเคารพต่อสถานที่ด้วยค่ะ